ก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะเย่เย่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ได้งอก ได้แม่น้องแชมงอก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออยากแท้ โอ๊ย ทราบ
ขอบคุณมากมายค่ะ ใจบวกบวก ยูทูบ สติกเกอร์ทุกสติกเกอร์จากท่านเลย
เป็นอะไรของมันเนาะ เฮ้ยเอาไงเอาไว้
เอามาพี่มันเป็นยังไงนี่
กดไปใส่กับไปใส่มาใส่ครับ
โอ้ยหน้าจอเหนียวเลย
มันทุ่มตุ่มตุ่มคือ
ขอบคุณเจ็ดล้านดวงตาค่ะ อ่ะจะไปลบเอียงเบิดบ่มีเอียงเลยตัวนี้ ฮะ
กดปุ่มกลาง มีลบบอกเลย
น่ะเห็นบ่ ไม่มีแอปไม่มีเอียง
มันอะไรตุ่มตุ่ม ตา มันซับสน มันเจ็บแปะอยู่ตรงนี้มันเข้า
ไปเที่ยวเมือง ไทย ไทเปกับคุณวรวิทย์ สวยงามมากค่ะ อ๋อเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อืมคือ อืม จะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ได้แล้วบ่มาพี่เนาะ มาทำความสะอาดบ่ยักบ่เบิ่ง
ขอบคุณมากครับเนาะค่ะเนาะ
เอาไม้ไผ่
คุณวรเวลนิตบอกโอ้ยแม่น้องแชมก็ได้เนาะพี่เนาะ อ่านก็บ่ได้ขอบคุณมากครับเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะ เมือง เมืองไทเป
อีหยังกินไม่ได้ก็บ่มีอีหยัง
เจริญขึ้นเยอะ เดี๋ยวแม่น้องแชมจะไปเที่ยวนำอยู่เด้อค่ะ เมื่อก่อนเคยไป คุณออนว่าเพิ่นเคยไปเนาะค่ะเนาะเมื่อก่อนอยู่ทางใดเนาะพี่น้องต่างประเทศพู้นว่าจ้ะ ขอบคุณมาส่งกำลังใจแม่น้องแชมเด้อพี่น้อง